ขอโอกาสขออนุญาตเชิญชวนกัลยาณมิตรมากระทํมจิตนื่องด้วยการฟังไปด้วยกันนะครับเปิดธรรมที่ถูกปิดโดยพระอาจารย์เครื่อฤทธิ์สติพโลวัดนาป่าพงอำเภอลำนุกกาคลองสิบจังหวัดปทุมธานีครับผมเขาทําอะไรมาใส่ไายป้ายสีก็เฉยเหมือนพระศาสดาบอกเนี่ยสีมาระบายไอในอากาศสีติดอากาศไหมก็ไม่ติด นะใครเขาจะใส่ล้ายป้ายสีเขาจะด่าทอว่าเราทําจิตให้เสมอกับดินให้เสมอกันน้ําคนเอาเท้ากระทืบ,บดินเอาจอบมาขุดดินบ้วนน้าลายใสอุจจาปประปัสสาวะรถใส่ดินดินก็เฉยคือยังต้องนิ่งต้องนิ่งมากตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วเราต้องนิ่งนะิ่ํทำจิตเสมอได้น้ําใครเขาจะเอาของโศก,กโศกโลกทิ้งลงในน้ําน้ําก็ไม่อิดหนาละอาใจน้ําก็นิ่งเฉยทีนี้จะนิ่งได้ต้องมีเครื่องอยู่อยู่ อยู่ด้วยธรรมะคืออานาปานสติก็ให้เรากลับมาทำอานาปนาาเจริญให้มากทำให้มากนะเอาธรรมะเป็นเพื่อนนะเหมือนพระศาสด,ดาตรัสเนี่ยนะพร,ะรามณ์ที่มายืนด่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะก็ดา่ดาดา่ดาดา่าด่าพระุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเออพร,ราหมณ์ญาติเคยมาไปมาบ้านพร,รา,มาหมณมั้ยบอกเคยแล้วเคย พรามเคยเวลาญาติพี่น้องมาสู่บ้านเนี่ยเคยเอาข้าวเอาน้ําให้เขาบ้างไหมก็บอกเคยแล้วถ้าญาติที่มาเยี่ยมพราหมเนี่ยไม่ทานข้าวและน้ําที่พราหมเอาไปให้เนี่ยข้าวและน้ําจะเป็นของใครพราหมณ์ก็บอกว่าก็เป็นของเขาเหมือนเดิมพระศาสดาก็บอกว่าเนี่ยการด่าของพราหมเนี่ยเป็นของพราหมณ์แต่ผู้เดียวนะเพราะว่าตถาคตไม่บริโภคร่วม เราไม่ไปบริโภคร่่มก,กับเขานะอากุศลก็เป็นของเขาฝั่งเดียวเพราะเวลาคนเขาทํำร้ายโยด้วยอกุศลเนี่ยเขาต้องคิดก่อนเมื่อเวลาเขาคิดเนี่ยเขาประกอบด้วยอกุศล,ลกรรมบทสิทธจิตข,ของเขาเนี่ยกำลังตกอยู่ในนรกกับเนิชานเปรตพิสศยเป็นโทษที่เขาคาดไม่ถึงเขาทําอะไรมาใส่สาธุครับ